ลูกสาวเพียงคนเดียวของเจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตัน เจ้าหญิงชาร์ลอตมีความใกล้ชิดกับแม่ของเธอมาโดยตลอด การประกาศเรื่องโรคมะเร็งของเธอเมื่อต้นปีดูเหมือนจะทำให้พวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยเน้นย้ำถึงความสนใจของหลานสาวของพระเจ้าชาร์ลที่สามที่มีต่อราชินีแห่งอังกฤษในอนาคต เจ้าหญิงนางแบบยังเป็นสาวผู้ห่วงใย วันอังคารที่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ชาร์ลอตลูกสาวคนเดียวของเจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตัน ปรากฏตัวเป็นเทวดาผู้พิทักษ์ของแม่ของเธอที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาหลายเดือนแล้ว ตามที่นักเขียนชาวอังกฤษอินกริดซีวอร์ดผู้ซึ่งได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกสาวในราชวงศ์อย่างกว้างขวาง พี่สาวของเจ้าชายหลุยจะปกป้องต่อเคทอย่างมากในขณะที่คนหลังกำลังอยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัดเชิงป้องกัน การสมรู้ร่วมคิดของพวกเขาปรากฏชัดในระหว่างการปรากฏตัวที่รอคอยมานานของเจ้าหญิงแห่งเวลส์บนระเบียงพระราชวังบักกิงแฮมเพื่อเข้าประจำการในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ชาร์ลอตดูแลแม่ของเธอจริงๆ การที่เธอยืนอยู่ตรงหน้าเธอและวิธีที่พวกเขาพูดคุยกันนั้นน่ารักมาก ผู้เขียนเรื่องแม่ของฉันและฉันเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างชาวที่สามกับแม่ของเขาเองอลิซาเบธที่สอง ชาร์ลอตดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความชื่นชมแม่ของเธอ เธอและน้องชายของเธอให้กำลังใจเคทอย่างแท้จริงในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เธอสามารถมุ่งความสนใจไปที่สิ่งเหล่านั้นได้ เธอยังชี้ให้เห็นอีกด้วย ชาร์ลอต มินิมัม ของน้องชายของเธอ ซามีฮุสเซน ช่างภาพในราชวงศ์ซึ่งรับผิดชอบในการทำให้สีนี้เป็นอมตะในปีนี้ กล่าวถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดที่รวมเจ้าหญิงทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เคทและชาร์ลอตมีความผูกพันอันเป็นเอกลักษณ์ที่สังเกตได้ทันที มีปฏิสัมพันธ์กันมากมายระหว่างพวกเขาในระหว่างงาน เคทวางแขนบนไหล่ของลูกสาวและมักจะมองเธอด้วยความรักเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี พวกเขาดูมีความสุขและเป็นธรรมชาติต่อกันมาก เขาเล่า ในส่วนของเขาโรเบิร์ต จ็อบสันนักเขียนชีวประวัติของเคทเน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าหลานสาวของเจ้าชายแฮร์รี่เป็นเหมือนคุณแม่ตัวเล็กๆสำหรับน้องชายของเธอ ชาร์ลอตมีความขยันหมั่นเพียรและคานพระเบียบการของราชวงศ์ต่อจดหมาย ชาร์ลอตไม่ลังเลที่จะโทรหาหลุยน้องชายของเธอเพื่อสั่งการเมื่อเขากระทำผิดในการเป็นตัวแทน ซึ่งทำให้เคทมิดเดิลตันสบายใจขึ้นอย่างแน่นอน เธอรู้ทุกอย่างและเห็นได้ชัดว่ามีไหวพริบอย่างมาก เรารู้สึกว่าเธอกำลังดูพวกเขาอยู่ ผู้เขียนหัวเราะ ชาร์ลอตดูเหมือนจะเป็นสาวอัลฟาที่อยู่ตรงกลาง คอยดูให้แน่ใจว่าพวกเขาปฏิบัติตามระเบียบการและสิ่งที่คาดหวังจากพวกเขา เธอเรียนรู้สิ่งนั้นจากพ่อแม่ของเธอ เขายืนยันเช่นกันเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนนี้ห่างไกลจากการเป็นตัวสำรองในอนาคต ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับจอร์จพี่ชายของเธอ ซึ่งสักวันหนึ่งจะขึ้นครองบัลลังก์